สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับมาเบิ่งยายเพิ่นเฮ็ดหยังนี่แม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังก่อนนี่
แม่ตำอีปูสิอ๋อ
โอ้ยายเพิ่นมันตามไอ้ปูพี่น้องนี่เพิ่น ไอ้เพิ่นเอาไอ้ปูมาใส่
อัน อีปูมาตนา
อ๋อมาแตนา
อัน ถ้าถ้าบ่อ๋อกะ ลาบ
อ๋อ
อืม
เขาตำซะก่อนล่ะจังมันเนียงนี่เอาน้ำมันบ่
แม่น
อืม พี่น้องเพิ่น ยายเพิ่นเพิ่นสิอ๋ออีปูเนาะเฮาบ่ติดตามมึงว่าเพิ่นสิอ๋อแนวใดเพิ่นสิเฮ็ดจังใดเนาะ
อืมแล้วแล้ว
เดี๋ยวเนาะ เพิ่นนี่ก็เอาไปอ๋อใส่ไฟ
อืม
อืมโอ้ใส่สินหรือใส่จังซั่น
เอามาให้
โอ้เพิ่นย้านเพิ่นย้านเปียกย้านเปียกน้ำบ่
เออ
โอ้นี่พ่อเพิ่นนั่นนั่นเนาะพี่น้อง พ่อเพิ่นเราอันเปียกไม้ไผ่ออกแล้วเพิ่นสิจักตอกเนาะเพิ่นเอามาใส่น้ำไปจังซี่พี่น้อง เพิ่นสิให้มันเหนียวได้บ่เนาะ อันนี้คือกะละมังเพิ่นใส่น้ำไว้แต่ละใส่เนาะพี่น้องเนาะใส่เพิ่นเพิ่นใส่ใส่ อืม เพิ่นเพิ่นก็สิว่าเอาแต่น้ำจังซี่เนาะ เออเพิ่นตำแล้วเพิ่นว่าเอาแต่น้ำจังซี่พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็สิไปใส่ไฟบัดนี้ ยายเพิ่นมันเฮ็ดแบบใดเนาะ
จ้าแล้วแล้ว
อืมเอาไป ตามไปเบิ่งพี่น้องเฮา
แล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใส่กระทะด้วยบุญ
เฮ็ดหยังกินน่ะ ทหารก็บ่ไปจักเที่ย
เป็นขวด
ออกแล้วกดแล้ว
ว่าน่ะจนว่าเขาปลดเอาซื่อๆ
เป็นง่ายเขาก็เน่าแล้ว
<laughs> จนว่าเขาปลดเอาซื่อๆบ่ไปเที่ยทหารขี่ม้าหยังจับปืนก็บ่เป็น
อืม
เอ้ย ขี่ว่าอะไร หมู่เขาไปค่ายตัวมารออยู่บ้าน
กดออกไป
เบิ่งยายเพิ่นมาติดแก๊สแล้วเนาะพี่น้องนี่มันสิเฮ็ดอ๋ออีปูโอ้ใส่จังซั่นเลยบ่ คือมืดแท้เดี๋ยวบ่เห็นหนเห็นหุง
อืมมืด
อืม มืดเด้อพี่น้องเนาะ เอาดินไปลงหน้าเด้ สิไปปลูกเรือนอยู่นาพุ่นเด้สิไปเฮ็ด นั่นยายสิไปใช้พลังแสงอาทิตย์ <laughs> อยู่เป็นหมู่ไอ้เบี้ยวอยู่พุ่น เพิ่นนอนนาว่ะเฝ้าของเพิ่น
ไอเบี้ยวบ่
ไอ้เบี้ยวเพิ่นใช้พลังแสงอาทิตย์คือเฝ้าไว้นะ ของเรามันเท่าใด สามหมื่น กว่านี่ล่ะสี่แผงของเรา คิดไปคิดมาอยากไปอยู่นาพุ่นเด้
ไปคุยกับเราแล้ว
เออมันจังกว้างจังขวางมันจังเงียบสงบแต่ว่ามีไฟอยู่ก็ได้ได้ล่ะ เขาปลูกแบบเป็นบ้านเลยนะ
น้ำน้ำท่วม
น้ำท่วมอยู่บ่
ท่วมแล้วล่ะ
โอ้ยท่วมสิอยู่ได้บ่
อยู่ว่าใด
ถมดินขึ้นสูง
น้ำท่วมขึ้น ฮอดอัน นั่นเถียงนา
โอ้ยไม่ได้เลยบ่ได้ตัวมันตัวอยู่ป่าอยู่ค่านี่ตัวซั่น
อืม อยู่ป่าอยู่ข้าโลด
อ๋อ
อัน
อันนี้ยังแม่มักจังนี่
ไป
โอ้บักมัก
บักนาวก็บักนาว
โอ้ ไปกินส้มได้อเนาะ
อืม
เบิ่งยายเพ็ญเขาคั่วเด้อพี่น้องมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดอ๋ออีปลู
หมดแล้วดิบัดนี้ อืม วกวกวกแล้ว
อืม มันบ่เห็นหูใดดอกมันบ่
อืม
โอ้บ่เห็นพี่น้องบ่เห็น
แจ้ง
มันนั่นมันบ่แจ้ง มันไม่แกล้งมันไม่แกล้ง เรื่องไฟขึ้นเนี่ย เออไฟไฟไฟร้อนบ่
เหมือนไฟอ่อน
อืม
เป็นหนังถึงสด
บ่ได้กินโดนเด้อพี่น้องอ้อยปูนี่ โดนนี่แหละหัวตะกี้เห็นนี่ล่ะ
บ่ดอกนี่ล้วนลาบ
เอาด้วนลาบเอาลาบก็ได้บ่เย็นนี่
เออลาบอีปูแซ่บก็ลาบ
มันบ่เห็นนะพี่น้องมันมืดโพด อ้อยปูลาบก็ได้ว่าซั่นยายเพ็ญว่า ว่าแต่ได้ยินนี่ล่ะ มันติบเขาเพิ่น อืม
กำลังแขน
อืมอืมกำลังแขนเนาะพี่น้องเนาะ มันถึกเนาะมันถึกความร้อนแล้วก็สิแขนขึ้นแขนขึ้น อืม วันนี้มาเบิ่งคุณแม่ เพิ่นเพิ่นได้กินเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่ได้อยู่นำแม่จันลา ไปมื้อใดบ่ได้สิถ่ายให้เบิ่งเนาะผมไปนำบ่ได้ไปยามใดบ่ได้ก็สิถ่ายให้เบิ่ง เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เคียงครัวเราอันนี้ก็ หน่อไม้เราอัดถุงไว้ ไปกินเนาะ ยามมื้อนั้น บักฮุ่งเพิ่นบักฮุ่งหยังบ่ได้บ่งามแท้
อืมบักหุ่งน้อย
แม่ อืมแขนแล้วบ่ อืม
กำลังแขน
แขนนะพี่น้อง
แขนหลาย
วันนี้เราก็มากวางเอาแต่เนียนบ่
ๆอืม เออ
หอมใช่ปะหอมแล้วบ่ โอ้ยปากยังบ่เรียกเพิ่น
ไม่แต่ว่า
อืม
เดี๋ยวแขนละ
บ่เห็นดอกพี่น้องให้หมด
จับกัน
มันฮ้อนแล้วนะ ต้องหาแนวจับ
ขากัน ขาหน่อยใส่ละ
บ่แนวจับเพิ่น ออกมาพี่เด้อ
เดี๋ยว จับมาทางนี้มาพี่แม่
โอ้นี่มันเป็น
ไม่ แขนแล้ว
นี่พี่น้องเฮ็ดแล้วมันจะเป็นจังซี่เนาะ
นี่ลาบได้ได้บาทนี้
ลาบใส่แบบใดใส่กับหัวหอมนี่บ่
ใส่กับหัวหอมนี่ละ
โอ้ยว่าแต่ได้ยินเด้อพี่น้อง ได้ยินแต่เพิ่นว่าอัน
เดี๋ยวมาไปเอาหอมกัน
ครับพี่น้องวันนี้แม่เพ็ญมันก็เอา
มีที่ใส่น้องว่าดีว่า
หาเฮ็ดกินเฮ็ดแต่เสียละอย่าง โอ้ยซ้ำใจจะล่าเลยเว้ย มาเตรียมพร้อมยัง อะ
เอามีดบางตอนนี่
เฮ็ดแนวกินอ้อมหาเสียงใส่อยู่ก็เตรียมไว้ก่อน เบิ่งแม่แต่เพ็ญเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิลาบอีปูเนาะพี่น้อง ใบมะกรูดบ่
ใส่ใบมะกรูดจ้า แซ่บเด้อ
เออ
อีปูนมันแล้ว
มื้อได้หาของตลาด
หาคู่มือ
เออ ถ้าแม่เพ็ญหาของตลาดผู้ใดจะพาติดตามชีวิตแม่เพ็ญเนาะพี่น้อง
ก็จะ เอากบแล้วไปขาย
อืมได้กบมาบ่
อืม มีบางก็อยู่กับตาหมา
อืม
บ่มีผู้กินบักพร้าวให้บักพร้าวหลายอยู่
พ่อก็ได้ขายบ่
โอ้ยได้ขายเพิ่นสั่งล่ะ
ไปตลาดแต่ละเที่ยได้หลายปานใดนั่น ได้จักบาทไปแต่ละเที่ย
ไปได้เที่ยงมีของก็ได้หลายแล้ว มีของก็ได้เที่ยละพัน กว่าบาทถ้าของหน่อยก็ได้เที่ยละสี่ร้อยห้าร้อยสองร้อยสามร้อยบ่ขาด
เออ พอได้อยู่ได้กินอยู่ พอได้ใช้ได้สอย
พอได้ กินสืบมื้อน่ะ
อ่า เดี๋ยวเพิ่นสิพาตามติดชีวิตแม่เพ็ญเนาะพี่น้อง เพิ่นไปค้าขายขายของเพิ่นขายของตลาดเนาะ เพิ่นบ่ได้อยู่นำเราจักเที่ย อืม มาบัดนี้ก็สิมา ติดตามชีวิตเพิ่น
ขายกุ้งขายปลาซิวขายปลาขาวไปใช่ละ
อืม ของ เออ
ขายปลาคอ
วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
ตรงพอ
อืม
อันกุ้งก็พอก็ใส่ตุ่ม
อืม
ใส่ตุ่มกุ้ง
เดี๋ยวเราก็ซอยหอมเรียบร้อย ก็สิใส่น้ำปูน้ำปลาเขาผงชูรสเขาเนาะพี่น้องบัด ยายเพ็ญ
ว่ามันยังนี่มันข้าวคั่วมันน้ำตาล
ข้าวคั่ว
เออนี่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วคนนี้นี่ใส่นี่ แล้วก็ปรุงเนาะพี่น้อง นี่คือลาบมาแล้ว ใส่พริกเข้าไป หัวยอด คนเข้ากัน ลาบ แล้วเขาเอิ้นลาบอีปูว่าจั่งซี้บ่
ลาบอีปู
อือ
แซ่บดิชิมเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อไปกินนำกันเคยกินบ่เนาะพี่น้อง
แซ่บเด้อเอาชิมเบิ่งกัน
เสียมแต่ละเจ้า กินเบิ่งเด้อ เป็นไดแซ่บปะแซ่บเป็นปะ
แซ่บ
แซ่บแล้วนะพี่น้องนะ
แซ่บได้ปูหอมคือหยัง
หอมอยู่หอมไม่ดีเลยพี่น้องติดเตะดังเลยหอมอยู่ปู
ใส่ผงชูรสจังไหน ใส่หลายดอก เผ็ดพอดีแล้ว อืม มันก็แซ่บตะลูก
อืม
เดี๋ยวหาถ้วยมาใส่
ครับพี่น้องคลิปนี้ผู้เล่นก็จะไปซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้ายังพอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ